สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดบางปิ้งแล้วนะฮะ เดี๋ยวตามพวกเราเข้าไปเลย
วัดบางปิ้งเป็นวัดราษฎร์สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายนะฮะ ตั้งอยู่ในหมู่ที่ 5 บ้านบางปิ้ง ตำบลบางเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ วัดมีเนื้อที่ 14 ไร่ 3 งาน 8 ตารางวา ทิศเหนือติดต่อกับคลองหลอด ทิศตะวันออกติดต่อกับคลองบางปิ้งฮะ
ประตูด้านหลัง อ๋อ นี่ไง ครับผม ครับครับครับ ปิดประตูสองชั้น เดี๋ยวไฟจะติด ปึ๊บ เดี๋ยวไฟติดปึ๊บเราก็เปิดหน้าชั้น3ครับชั้น3ครับ <laughs> แล้ว ตึ๊บ เปิดหนึ่งชั้น ปึ๊บสองชั้น ไปหลวงพ่อมีพระองค์ใส่รองเท้าก็ได้
และพระพุทธรูปองค์สีขาวที่ยืนสูงเด่นเป็นตระหง่านยามเมื่อเรามองลงมาจากบนทางด่วนกาญจนาภิเษกบางพลีพระประแดงนั้นก็คือ
โอ้
พระพุทธโลกเชษฐ์
งามมากครับ
วิเศษกิตติปาละมหาชนบูชิตนะฮะเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นองค์สีขาว ปางพระพุทธเจ้าเปิดโลกความสูงจากพื้นถึงพระเศียรรวม32เมตรจากพระบาทถึงพระเศียร25เมตรถือเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่เป็นอันดับที่6ของประเทศไทย และในวัดยังมีพระพุทธชัยมงคลสุนทรหรือหลวงพ่อทองเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถด้วยฮะ วัดบางปิ้งหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดคลองบางปิ้งสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2460 โดยพระจ้อ้ยเป็นผู้สร้างวัดนี้
โอ สูงจริง
ในที่ดินของตนเองและได้ปกครองวัดในระยะแรกต่อมาท่านได้ไปเป็นรองเจ้าอาวาสในวัดสองวิหารและยังคงปกครองวัดบางปิ้งอยู่จนปีพุทธศักราช
ท่านองค์สูงมาก
2499 ได้มีพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาได้พร้อมใจร่วมมือกันที่จะบูรณะที่พักสงฆ์แห่งนี้ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ต่อมาพระอาจารย์พรได้รับช่วงการปกครอง ท่านได้สร้างสิ่งปลูกสร้างได้แก่ศาลาการประเรียน3ห้อง1หลัง กุฏิ4ห้อง3หลัง ศาลาท่าน้ำ1หลัง วัดได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2522 ในสมัยพระอาจารย์ลำเจียก
เราก็มากันเย็นแล้วนะเพื่อนๆ
ธรรมมทีโล เป็นเจ้าอาวาสในด้านการศึกษาทางวัดได้เปิดสอนพระปริยธรรม
เข้าวัดไม่มีคำว่าเวลานะมาได้หมด
เริ่มมาตั้งแต่พุทธศักราช 2500 ในที่ดินของวัดยังมีโรงเรียนคลองบางปิ้งด้วยฮะ
พ่อจะปิดแล้วแน่เลยโบสถ์
นอกจากนี้ภายในวัดยังมีอาคารเสนาสนะได้แก่พระอุโบสถกว้าง 9.70 เมตร ยาว 24.90 เมตร สร้างเมื่อพุทธศักราช 2519 ต่อมาคือกุฏิสงฆ์จำนวน 5 หลัง สร้างเมื่อพุทธศักราช 2518 และปีพุทธศักราช 2522 ต่อมาคือศาลาการประเรียนกว้าง
เนี่ยเขาถาม
10 เมตร ยาว 15 เมตร สร้างเมื่อพุทธศักราช 2514 และหอสวดมนต์สร้างเมื่อพุทธศักราช 2510 ฮะ และบริเวณริมคลองก็ยังมีพระเจ้าทันใจให้เราได้กราบสักการะด้วยนะฮะ
วิหารพระพุทธชินราช
อีกจุดใกล้ๆกันก็คือวิหารพระพุทธชินราชนะฮะ
เออ ระวังรถนะ
ซึ่งวันนี้เราคู่ป่วนชวนเที่ยวไม่ได้เข้าไปเนื่องจากปิดแล้ว
แต่กุญแจเหมือนแบบปิดเอาไว้ตลอดเวลาแหละไม่ได้มีการมาไขแล้วเพราะว่าสนิมขึ้นเลยกุญแจ มีศาลางานประเรียนนะเพื่อนๆสร้างเมื่อพุทธศักราช 2539 นะครับ
และนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆของวัดบางปิ้งจังหวัดสมุทรปราการที่เราคู่ป่วนชวนเที่ยวนำมาฝากเพื่อนๆครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ